หลังจากที่ชายชราตัวเขาพาพระเอกที่มาที่นิกายเมฆาขาวแล้ว ซึ่งในตอนนี้กลุ่มของนิกายเมฆาขาวก็ไม่ได้พอใจในกลุ่มของพระเอกเหมือนกัน เพราะก็คิดว่าเป็นคนที่บุกรุกเข้าโจมตีที่นิกายของพวกเขา ในตอนนี้ถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่จัดการสองคนนี้ เกรงว่านิกายเมฆาของพวกเขานั้น มันก็คงจะต้องสูญเสียชื่อเสียงไปเป็นแน่ ในตอนนั้นเองก็พยายามพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปถึงแม้ในด้านความสามารถของพระเอกนั้น พอที่จะสามารถหนีเอาชีวิตรอดจากขั้นตัดวิญญาณพวกนี้ได้ แต่ตัวเขาในตอนนี้ทำการให้แบบเป็นมนุษย์ธรรมดานะครับ ไม่สามารถล้อมรวมกับร่างจริงได้ พระเอกก็พยายามอย่างเต็มที่ในการเข้าโจมตีสวนกลับไป แต่ว่าการโจมตีของพระเอกก็ถูกทำลายได้อย่างง่ายดายในตอนนั้นท่านผู้โสจากนิกายเมฆาขาว พวกเขาก็ไม่ได้คิดที่จะปล่อยให้พระเอกนั้นมีชีวิตไปรอดๆง่ายๆอยู่แล้ว ในตอนนี้ก็ได้เปิดใช้รูปแบบเขตแดนขั้นตัดวิญญาณนะครับทำการเข้าโจมตีพระเอกไป ซึ่งพระเอกก็ได้ตกมาอยู่ยังสถานที่หนึ่ง ซึ่งสถานที่นี้ก็จะเรียกว่าเขตแดนนะครับผม เขตแดนที่ท่านโซจากขั้นตัดวิญญาณ ในการเข้าโจมตีพระเอกนั่นเอง ซึ่งคนที่มีความสามารถในขั้นตัดวิญญาณ จะสามารถเปิดใช้เขตแดนได้นะครับ โดยเขตแดนที่ได้ปลดปล่อยออกมา ก็จะเป็นเขตแดนแห่งอารมณ์นะครับผม จะเป็นการที่พระเอกได้เห็นกับผู้คนมากมายที่เขานั้นได้จัดการฆ่ามาได้ มีอารมณ์ความเครียดแค้นที่ได้ปลดปล่อยออกมา เป็นเหตุผลที่ทำให้พระเอกในตอนนี้ไม่สามารถที่จะทนทานมันได้ไหว ก็เกือบที่จะถูกสังหารไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังดีที่มีท่านอุโสผู้นี้ที่มากับพระเอกนั่นแหละครับผม ได้ทำการทำลายเขตแดนนั้นทิ้งไปนะครับจึงทำให้พวกเขาได้เห็นความแข็งแกร่งของท่านโซลึกลับที่มากับพระเอกแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่รู้นะฮะว่ามีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับไหน แต่ที่แน่ๆแข็งแกร่งกว่าพวกเขาอย่างแน่นอน ในตอนนี้ก็ต้องรีบกล่าวคารวะเลยนะครับ ซึ่งพวกเขารับรู้สาเหตุแล้วนะครับ ในการที่ท่านโซปริศนาผู้นี้พาพระเอกมายังที่นิกายของพวกเขา ก็เพื่ออยากจะเข้าต่อสู้กับขั้นตัดวิญญาณ เรียนรู้เทคนิคในการใช้ขอบเขตนะครับ เผื่อว่าพระเอกจะสามารถนำไปปรับใช้และก็กลายขั้นเป็นขั้นตัดวิญญาณได้นั่นเองนะครับ ถึงแม้พวกเขานั้นไม่อยากจะยอมก็ตาม เพราะพวกเขาก็ไม่ได้มีผลประโยชน์ที่จะได้รับมาจากการช่วยเหลือในครั้งนี้ แต่ว่าท่านโซที่มากับเอกตัวเขานั้น ก็นำเอาป้ายหยกชิ้นหนึ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งป้ายหยกนี้เป็นป้ายหยกบรรพบุรุษประจำนิกายของพวกเขา แต่ก็ไม่รู้ว่าท่านโซผู้นี้ได้ป้ายหยกนี้มาจากไหนนะครับ แต่ในเมื่อเป็นป้ายหยกบรรพบุรุษ แสดงว่าก็จะมีคำสั่งสูงสุดในนิกายเมฆาขาวของพวกเขาไปเหมือนกัน สุดท้ายก็ต้องยอมทำตามนะครับ และคนที่สองที่เขานั้นได้ส่งออกมา จะเป็นท่านโสสาว ในด้านความแข็งแกร่งของเขาอยู่ในระดับขั้นตัดวิญญาณขั้นกลางแล้ว ถือว่าจะเป็นคนที่มีความสามารถอยู่อันดับต้นๆของดินแดนแห่งนี้เลยก็ว่าได้ ในตอนนั้นก็ได้ทำการปลดปล่อยแรงกดดันเขตแดนให้กับเพกไปนะครับ ซึ่งเขตแดนที่เขานั้นได้ปลดปล่อยมาเป็นเขตแดนมนต์เสน่ห์นะฮะทำการควบคุมจิตใจของเพกเอาไว้ แต่ว่าพระเอกก็ยังสามารถหลุดออกมาได้อยู่ดีนะครับก็เกือบที่จะไม่สามารถหลุดรอดได้นะฮะแต่ว่ามนต์เสน่ห์พวกนี้ไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้เหมือนกันจึงทำให้ตัวเธอก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับเพราะในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกแล้วอยู่เพียงแค่รับวิญญาณแรกกำเนิดขั้นสูงสุดเท่านั้นแต่ก็ยังสามารถผ่านออกมาจากเขตแดนของเขาได้ที่มีความสามารถอยู่ในระดับขั้นตัดวิญญาณนั่นเองนะครับซึ่งก็รู้ได้เลยนะฮะว่าพระเอกเป็นคนที่มีพรสวรรค์เลยทีเดียวนะฮะซึ่งในตอนนั้นเองตัวท่านโสที่มากับเอกตัวเขานั้นก็ยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้ก็อยากจะให้อีกหนึ่งคนมาคอยช่วยเหลือแนะนำให้กับพระเอกในการปลดปล่อยเขตแดนเหมือนกันนะครับเขาก็ได้เลือกท่านโสอีกคนหนึ่งมาความแข็งแกร่งก็จะอยู่ในระดับขั้นตัดวิญญาณขั้นสูงสุดเหมือนกันนะครับก่อนที่เขาจะได้ปลดปล่อยเขตแดนของเขาทำการเข้าโจมตีเพกไปซึ่งเขตแดนที่เขานั้นได้ปลดปล่อยออกมาเป็นเขตแดนแห่งเวลานะครับในตอนนี้ก็ได้ทำให้พระเอกนั้นแก่ชราลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนพระเอกในตอนนี้ก็ไม่สามารถทนได้ไหวนะครับในเขตแดนนี้สุดท้ายก็จะมีทัมโซที่มากับพระเอกนั่นแหละครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันแท้ว่าชื่ออะไรนะครับแต่สุดท้ายก็ยังสามารถช่วยเหลือพระเอกได้อยู่ดีซึ่งตัวเขาก็ไม่ได้พูดอะไรกับทุกคนมากก็ได้ยอมมอบป้ายหยกบรรพบุรุษให้แก่คนกลุ่มของนิกายเมฆาขาวและก็ได้ออกไปจากที่นี่เหมือนกันนะครับก็คือมาที่นี่เพื่อที่จะมาให้พระเอกนั้นได้รับรู้ถึงเขตแดนต่างๆของคนที่มีความสามารถในขั้นตัดวิญญาณเพื่อว่าพระเอกจะนำไปปรับแต่งในการเปิดใช้รูปแบบเขตแดนของตนเองได้นั่นเองนะครับก่อนที่จะพาพระเอกมุ่งเดินทางกลับมาที่พักของเขาซึ่งชายชราผู้นี้ตัวเขาก็ไม่ได้พูดอะไรบอกกับพระเอกมากถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นมีความคิดในการสร้างเขตแดนของตัวเองในอนาคตจะสามารถสร้างเขตแดนที่แข็งแกร่งและก็ไม่เหมือนใครได้อย่างแน่นอนแต่สิ่งหลักๆสำคัญในตอนนี้ก็คือแกะสลักรูปปั้นของเขาถ้าเกิดว่าแกะสลักเสร็จอาจจะเลื่อนขั้นไปอยู่ในระดับตัดวิญญาณก็เป็นได้ก็รอระยะเวลาในการฝึกฝนไปต่อเท่านั้นรับรู้ถึงเขตแดนของตัวเองต่อไปนะครับซึ่งในระหว่างนั้นเองพระเอกก็ได้ใช้ระยะเวลานี้ในทุกๆวันทำการแกะสลักรูปปั้นออกมานะครับเป็นรูปปั้นของชายชราก่อนหน้านี้ที่ได้เคยบอกเขานั้นแกะเอาไว้ถึง100รูปเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าทุกการที่พระเอกนั้นได้ทำการแกะสลักขึ้นมาตัวเขาก็ยังไม่สามารถทำได้สำเร็จนะครับเพราะเนื่องด้วยที่ความแข็งแกร่งของชายชราผู้นี้ก็คงจะเหนือไปกว่าขั้นตัดวิญญาณนะครับในการที่จะใช้พลังจิตในการแกะสลักรูปปั้นนี้มันก็เป็นเรื่องที่สามารถทำได้ยากเหมือนกันจนระยะล่วงเลยผ่านไปนานแสนนานนะครับซึ่งในทุกๆวันก็จะมีต้าหนิวได้มาหาพระเอกนะครับเพื่อที่จะนำเอาไวน์มาให้พระเอกในทุกๆวันจนผ่านระยะเวลาล่วงเลยมาถึง20 ปีแล้วนะครับผมพระเอกในตอนนี้ก็จะมีรูปร่างลักษณะที่เปลี่ยนไป ก็ได้กลายเป็นลุงหว่างแล้วเรียบร้อยนะครับผมถือว่ามีผมที่ขาวแบบแก่แล้วนะฮะในตอนที่พระเอกของเราแต่ทางด้านรานิวก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับผมก็จะมีลูกมีเมียจัดงานแต่งงานกันเกิดขึ้นในตอนนี้ก็มีความสุขเลยทีเดียวนะครับจึงทำให้ผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ก็เรียกได้เลยว่าก็จะนับถือพระเอกเป็นเถ้าแก่ของพวกเขาเพราะในตอนที่พวกเขามีหนี้สินไม่มีเงินจะเอาโฉนดที่ดินมาจำนองแก่พระเอกแต่พระเอกก็ไม่เคยคิดที่จะทวงดอกเบี้ยหรือว่าทวงหนี้แก่พวกเขาเลยพวกเขาก็เลยคิดว่าพระเอกเป็นคนดีคนหนึ่งของพวกเขาเลยก็ว่าได้แถมก็ดูเหมือนว่าตกดึกในคืนนั้นมันก็จะมีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาก็คืออาจารย์ชูนะครับคนที่ได้มาเคยเจอขอร้องให้พระเอกนั้นรับตัวเขาเป็นลูกศิษย์ด้วยแต่ว่าในตอนนั้นพระเอกก็ไม่ได้รับไปแต่อย่างใดเลยครับในตอนนี้กลัวเขานั้นก็ดูเหมือนว่าจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้วเหมือนกับถูกใครบางคนโจมตีเล่นงานมาก็เลยต้องรีบมุ่งเดินทางมาขอความช่วยเหลือจากพระเอกนะครับแต่สุดท้ายตัวเขานั้นก็ไม่ทันแล้วนะฮะถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บจนหมดสติไปซึ่งในตอนนั้นเองตัวเขาที่ได้มาเจอกับพระเอกแล้วก็ขำขึ้นมาด้วยความสะใจเพราะคนที่ชายหนุ่มผู้นี้วิ่งมาเพื่อขอความช่วยเหลือดันเป็นชายชราแก่คนหนึ่งที่ไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยแม้แต่น้อยก็พยายามพุ่งเข้ามาในการเข้าโจมตีพระเอกอีกคนแต่สุดท้ายพระเอกก็ได้ใช้ร่างวิญญาณปีศาจของเขาทำการเข้าโจมตีชายหนุ่มผู้นี้ไปนะครับไม่ได้เป็นการโจมตีเพื่อฆ่าชีวิตเขาแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นการสั่งสอนให้เขานั้นได้รับรู้ว่าห้ามมาเล่นกับเขานะฮะก็คือไม่ได้เล่นด้วยแต่อย่างใดเลยครับสุดท้ายแล้วพระเอกก็ต้องยอมที่จะไว้ชีวิตให้เขานั้นวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ในที่สุดเลยครับเพราะถ้าเกิดว่าพระเอกทำการจัดการฆ่าคนทิ้งไปสิ่งที่เขานั้นทำมาในตลอดระยะเวลา 20 ปีนี้มันก็คงจะต้องสูญเปล่าเป็นแน่จึงทำให้ตัวเขาเองก็เลยแบบว่ามีชีวิตรอดกลับไปนะครับก็ต้องรีบวิ่งกลับไปหาหัวหน้าหรือว่าอาจารย์ของเขาเพื่อมาขอความช่วยเหลือในการจัดการพระเอกนั่นเองนะครับซึ่งในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้นะฮะกำลังมันเลยทีเดียวนะครับอาจจะสั้นหน่อยหรือว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมเป็นการแปลเองนะฮะสวัสดีครับ